ไม่สูงค่ะไม่สูงพี่น้องน้องเสียงค่ะเนาะไม่สูงพี่น้องน้องเสียงค่ะไม่สูงกูเกาะกูก้นค่ะ มาทบเงี้ยกันนะฮะโอ้หลายวงหลายวันมันในก็ ฝนตกค่ะเนาะตั้งเชียงใหม่เขาไม่แห้งในโลตกตั้งวันตั้งคืน ตัวเร็วนี้ก็ติดตกมาทางครับพี่น้องอะโลรับสิ่งพิษๆมาทางค่ะมันเหตุการณ์หลายวันเนาะ พี่น้องเขาอยู่ตั้งเลยในก็ตั้งเตอตั้งกรุงทงกรุงเทพมันก็ ระวังตัวกันดีๆค่ะเนาะลุ่มล่าตัวเก่าเลยลีโควิดว่าน้ำท่วมมาตัวเนี้ยอะโล ลุ่มล่าตัวเจ้าเกาหลีฮะหันพี่น้องไทยเขาเนาะกูก็เนาะอะโล ที่เป็นงานน้ำท่วมน่ะปูควายอ่ะเป็นสิเป็นเศร้าตัวลองอ่ะจมน้ำหมดอ่ะพี่น้องอะโล ค่ะนั่นเด้ ข้าว่าใครอยู่ภาคเหนือเลยข้าว่าใครโชคดีนะอะโลแถวดังแต่รุ่นที่เป็นน้ำท่วมในกูบ้านเนี่ยอะโล หันนี่เด้ ลุ่มล่าตัวเจ้าเกาหลีค่ะเนาะพออยู่ตั้งเราก็ มันนี่ก็เมี่ยงครับ มาถ่ายแบบวิวแบบดีๆเฮมาลาดหกคออย่างก็ผักถึงก็ดี มีกูพี่น้องถามมาขอย้อนเรื่องอย่างก็ผักถึงก็ดีไปฮู้จักป้อไปใครป้อขนาดนั้นเออเยี่ยวถามมาฮักเต้มาคะนะ อ่าปลาดถึงก้นตีไปฮู้จักป้อไปใครป้อเนี่ยมันลาดหยาบค่ะมัน มัน มันมีภัยกะ ห้ามเขาเลยหรอกครับเพราะเขาไปใครป้อเขาไปใครกึดที่เผลอ หยาบก้นไม่ไหนฮะ แล้วก็คิดอย่างมาถามมาฮักเต้เห็นกันเหรอ ฮักเต้อยู่ที่ไรใครงานอ่ะอันว่า ตัวเจ้าเก่ามันไปฮู้จักป้อมาถามมาฮักเต้มาล่ะหยาบเจอเต้เออก็ไม่ไหนคะนะ ก็ไม่ไหนมันไปมันกึดฮะมันฮู้จักฮักไผเต้หรอกหาตัวเจ้าเก่ามันยังฮักเลย อุกก้นแน่บางงานก็ดีลีอ่ะเฮ้อพวกหันงานก้นทางลีทางหล่อทางเล่าอินกาแท้ อุกก้นแน่เอาไม่ป้ออุบทั้งกอง ก็ในลีลอยเลยกว่าแท้ หยาบค่ะ แต่ห้าห้าเต้ก้นอยู่ไหนสูมมีสูมมีตั้งง่าหรอก ต่อมาฮะก้นอยู่ไหนบอกเขาไม่เคยจริงจังกับเขาเต้นะเขาได้ป้าหาเขาได้ห้องเขา เข้ากะหาญาติพี่น้องเขาพ่อแม่พี่น้องเขานะเขาได้ป้าเขาเขากะหาอืมแต่ก็ได้เสียเขาอุกกันมาปุ๊หือเนาะหกเดือนเจ็ดเดือนเป็นเกือบปีอ่ะ ย่ำไปหาคึงตั้งป้าเฮากะหาพ่อแม่พี่น้องเขาอ่ะเออไปลัดเครื่องอ่ะ ไม่นั่นเขาเลยจริงจังกับเขาเต้ค่ะ ต่อมาค่ะ เขาอุบลองวันดังนา ลงของเขาเอออุบถึง อุบจมเฮากว่าวันวันนี้นะเออ มีการวางแผนมั่วตีให้ถือวันดังนาที่มีเฮาอยู่ห้าวันนั้นอุบถึง ก็ไม่ได้หยาบค่ะเขาไม่ใช่ป้อหรอกเขาไปป้อที่เฮาเขากว่าได้เนี่ย มันก็คิดอย่างว่าถามหา หากลีลีหนึ่งเนาะมีก้นลีลีเล่คำเลยว่ามียิงหรือว่าก้นใจนะคาวารังสองก้อนแหละเออมาก้นใจเขามียิงเขา มันก็มีก้นลีลีเข้ามาเออฐานะครอบครัวมันก็ปลีปานกลางมันก็เป็นคนใกล้เหตุการณ์เหตุการณ์ เอาเอาเปิ้นเออตัวสูงน่ะ ปุ่น ตัวเปิ้นมีเงินมีคำมีรถมีกามีเงินมีเปิ้นเขาได้อุบจอมเออหน้าตาลี หล่อเหมือนเกาหลีโอปป้าเนี่ยเขาได้อุบจอม คนเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่ หน้าตา บานๆ หน้าตาเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่อย่างเฮาเฮาเนี่ย มันต้องข่มใจตัวคนเฮาตัวเหลียว เข้าใจอยู่ว่า ใคร ใครอยู่ลีกินเกี่ยวเออ ใครตุกข้าข้าก็ปองใจ แต่เออลาเดี๋ยวก่อนเนาะก็พิดใจกันแฮงเออนั่นนะคะ มันบ่ใครป้ออะมันก็กว่าเรื่อยๆฮะ เดี๋ยวแล้วก็สู้อย่าไปมาถามมาฮักเด้ที่ไหนมันมีแต่สู้ สู้กะฮู้จักคำว่าป้อก่อนแล้วสุดที่ฮู้จัก มันก็บ่ว่าเอออุบเลยแน่จีบเลยแน่เนี่ย เข้าตัวโปรไฟล์เขาก็ตัวหนังนาเปิ้นก่อนเนาะเออหนังน้ำตรงสเปคเขาก็บ่จิอุบ ตัวอยากพาคนเฮาตัวเหลวจริงจังหรือจริงจังอ่ะอืมบางคนมันจริงจังมันตึงอุบกันมันตึงอุบกันเข้าใจอะปองใจฮะ เขาถามกะเขาก็ถามมาเออ เขาถามกับพี่นึกพ้องอยู่ลีเนี่ยเขาก็ได้ถามมาเออพี่นึกพ้องอยู่ลีอยู่ เจ้าถามกะอะโลเป็นสิบเป็น นั่นเขาตอบมาแค่มันไหน อย่าไปแอนตามฮะอย่าไปแอนจอมคนมันนั้น มันมีค่าอย่างเออนั่นหรอก หักคนที่เขาหักเขาเลี้ยวฮะ วันไหนครับผมมีอย่างนำมันไหนอืมผักเดินก้นไปใครป้อนเนี่ยไรฮะอ๋อฮะ ไปสูงครับไปสูงก็ฮะ วิวห่างลีหนังอะไรนะ